หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
งค่ะได้ดูค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็เข้าใจพี่อาร์ตค่ะ
แล้วได้มีการพูดคุยอะไรกันไหมคะพอเห็นพี่อาร์ตกลับมาได้มีการพูดคุยกัน
อะไรนะคะ มีค่ะหลังจากทั้งหมดคือตอนนี้เราก็คุยกันปกติอะค่ะคุยกันเป็นพี่น้องปกติ
ใครเป็นคนบอกเลิกคะ
เออมันเป็นการคุยกันของเราทั้งสองคนนะคะ
แต่เหมือนพี่อาร์ตดูพี่อาร์ตเสียใจมาก
มันก็มีเสียใจทั้งคู่แหละคือแต่ฝนผ่านช่วงที่เสียใจตรงนั้นมาแล้ว
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ
แล้วสภาพจิตใจของเรา
เจอกันได้เจอกันแล้วนี่มีโอกาสได้เจอแล้วเป็นไงบ้างครับ
เจอ ค่ะก็เจอกันตามงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทานข้าวด้วยกันก็มีแล้วก็มีทานข้าวด้วยกันเพราะว่าก็คือบอกแล้วว่าเลิกกันแต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วก็ยังเป็นพี่น้องกัน
อ๋อยังมีนัดกันทานข้าว
มีค่ะมีเพิ่งทานข้าวกัน
อ๋อเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมมันแบบไม่เหมือนเดิมจะแบบยังแบบ
ความรู้สึกเหรอคะก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเพียงแต่ว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้สถานะก็คือเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
เรียกว่ายังรักอยู่หรือเปล่าครับ
รักกันอยู่ค่ะรัก
คะเห็นว่า
ถ้าถามฝนฝนรัก
ตอนนี้ธุรกิจก็ไม่ได้ทำด้วยกันแล้วที่ว่าจะลงทุนทำด้วยกัน
แต่มัน
ค่ะก็พี่อาร์ตเขาก็จะทำในส่วนไลน์แยกไลน์ของเขาไปนะคะเรื่องอาหารเสริมอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนทางพี่อาร์ ที่ทำธุรกิจที่ทำด้วยกันก็คือไม่ได้ต่อแล้ว
พี่อาร์ตเขาเป็นแยกไลน์ของเขาไปทำอาหารเสริมเองอะค่ะ
อ๋อแล้วเราล่ะฮะ
ของฝนฝนก็ยังทำอยู่
อ๋อพี่ฝนทำอยู่แล้วมันจะเป็นปัญหาว่าแบบทะเลาะกันเลิกกันก็เลยแยกกันหรือเป่ล่า
ใช่ค่ะ ไม นะคะเพราะว่าคือมันเหมือนกับก็เป็นธุรกิจเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันแยกลายออกไประหว่างอาหารเสริมกับผลิตภัณฑ์ครีมทาผิวอะไรอย่างเงี้ย
ฝนคิดจะลองกลับมาคุยกันอีกครั้งไหมคะเพราะว่าเราก็ไปกินข้าวด้วยกันได้
ก็คุยกันยังคุยกันปกติอะนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะคุยกันน้อยลงไม่ได้แบบเมื่อก่อนคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือมีปัญหาอะไรไม่สบายใจอะไรก็คุยกัน
เราไม่มีแบบกลับมาเป็นแฟนแน่
ยังค่ะตอนนี้ยัง
โอกาสที่จะ return นี้เป็นไปได้ไหม
มีโอกาสไหม
จะมีไหมคะ
คะ
ยังเลยค่ะตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ทางผู้ใหญ่เองได้เป็นตัวกลางให้พี่ฝนไหมครับ
ไม่มีนะคะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะแค่แบบให้กำลังใจแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะมีปัญหากันนิดหน่อยหรืออะไรเงี้ยก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาดี
โอ้คะแต่เหมือนยังมีข่าวว่าแฟนคลับเรายังไปแบบเม้นว่าพี่อาร์ตอยู่ว่าแบบว่าเป็นเพราะพี่อาร์ตอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบต้องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ๆอะไรนะคะ
ยังมีแบบแฟนคลับไปเม้นว่าพี่อาร์ตอยู่อะไรว่าเป็นความผิดของพี่อาร์ต
อ๋อจริงๆแล้วอย่ามีอย่างงี้เลยค่ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเราสองคนมากกว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ว่าเรื่องของความรักมันก็คืออยู่ที่คนสองคนถ้าเกิ ว่าตกลงกันว่ายังไงมันก็ตามนั้นแหละเนาะไม่มีใครผิดใครถูก
เหมือนแฟนคลับก็ไม่ค่อยเข้าใจก็ยังโทษว่าเป็นความผิดฝ่ายชายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากแก้ตัวอะไรแทนเขายังไง
ก็ ไม่ได้อยากแก้ตัวอะไรแค่อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้เรามากกว่าแล้วก็อยากให้ติดตามดูผลงานของเรามากกว่าเพราะว่าคือเราก็เหมือนคนปกติทั่วไปแหละที่แบบว่าวันหนึ่งมันรักกันได้มันก็อาจจะมีสิทธิ์เลิกกันได้เป็นธรรมดา
น้ำฝนขอถามที่ว่าไปกินข้าวนี่คือยังไงพี่อาร์โทรมานัดไปกินปีใหม่หรือยังไงที่ว่าไปกินข้าว
พี่อาร์ตโทรมาค่ะแล้วก็คุยกันเรื่อยๆแล้วก็จะฝนจะบอกพี่อาร์ตเสมอว่าแบบถ้าเกิดมีปัญหาอะไรไม่สบายใจอะไรก็ยังคุยกับฝนได้เหมือนเดิม
ถ้าดีอย่างนี้ก็มีโอกาสแบบจะแบบ in love จะคบกันได้ก็มี
โอ้ยังไม่ in love สิยังเป็นพี่น้องที่ดีค่ะ
อ๋อแล้วเห็นเราก็แบบปาร์ตี้บ่อยอะไรอย่างงี้เป็นเพราะโสดหรือเปล่าอะไร
ไม่นะไม่ได้ปาร์ตี้อะไรมากแค่เจอกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอ
เที่ยวกับเพื่อน
ไม่ได้ประชดใช่ไหมคะ
กับเพื่อนมากขึ้น ไม่เลยค่ะไม่ชอบทำอะไรประชดเลย
แล้วกับพี่เฟิร์สยัง
แบบว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่าแบบออกไปทานข้าวออกไปเผื่อได้เจอผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นโอกาสที่ดีในการที่ได้เจอเพื่อนมากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คือทำงานเยอะแล้วก็อยู่กับพี่อาร์ตซะส่วนใหญ่พอตอนเนี้ยเหมือนกับงานก็ยังละครยังไม่เปิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เจอเพื่อนเยอะหน่อย
ฝนคะแล้วกับพี่เฟิร์สยังได้คุยกันอยู่ไหมคะ
ไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าก็ปิดกล้องละครไปก็ไม่ได้คุยเลยตั้งแต่ปิดกล้อง
เป็นเพราะเกิดเรื่องนี้หรือเปล่าถึงแบบ
มันเหมือนกับทำงานจบแล้วมันก็ไม่ได้ติดต่ออย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานธรรมดาปกติ
ทำให้อยาก เขาไม่มีโทรถามสารทุกข์สุขดิบเราอะค่ะเพราะเหมือนแบบเราก็โดนข่าวแย่เหมือนกัน
ไม่นะคะเพราะว่าคือเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอะค่ะ
แล้วเรายังร่วมงานกันได้อยู่ไหมคะสามคน
ร่วมงานกันได้ค่ะไม่มีปัญหา
แต่ดูเหมือน ว่ามีข่าวว่าจะมีละครแบบสามคนเล่นด้วยกันจริงไหมคะ
โอ๊ยอันนี้แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะ <chuckles> ยังไงก็ได้
แล้วมีแว่วๆมาบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะยังไม่มี
ถ้ามีโอเคไหมคะ
โอเคค่ะมันเป็นงานทำได้หมด
อ่ะส่วนเรื่องฉายาบ้างค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นธรรมดาเนาะที่แบบว่าในวงการแต่ละปีมันก็ต้องมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีอาจจะเป็นช่วงที่ข่าวฝนมันมาช่วงปลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยังขอบคุณพี่ๆที่ยังแบบรู้สึกว่าเป็นกุลสตรีอยู่ก็ยังโอเค
ส่วนตัวเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าแรงไปไหมคะ
ไม่หรอกค่ะก็แล้วแต่คนจะมองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่คนจะมองแต่ถ้าถามฝนฝนรู้สึกว่า ก็มันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะ
แล้วคนรอบข้างเราว่าอะไรไหมคะแบบมีแซวไหมคะว่ามันแรงไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะส่วนใหญ่ทุกคนจะเข้ามาเป็นกำลังใจให้มากกว่าว่าแบบเอออย่าไปสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยฝนบอกว่าเฮ้ยฝนไม่สนใจฝนโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่เสีย self ใช่ไหมคะฝนโดนแซว
ไม่ค่ะไม่รู้อยู่แล้วว่าอยู่ในวงการมันก็อยู่คู่กับข่าวเป็นปกติค่ะ
ขอเจอหน่อยค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424